เดี๋ยวเรามาดูเคส น้องนัทกันดีกว่านะครับ วันนี้น้องนัทมา รับบริการเสริมหน้าผากกับทาง Banana Clinic นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Banana Clinic สาขา นวมินทร์กรุงเทพนะครับสวัสดีครับน้องนัท
สวัสดีค่ะ
จ้าอันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
นครปฐมค่ะ
นครปฐมเนาะวันนี้มารับบริการ เสริมหน้าผากใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวสอบถามนิดนึงครับรู้จักกับทาง Banana Clinic ได้ยังไงครับ
เห็นมันเด้งขึ้นมาในเฟซอะค่ะ
เพจมันเด้งขึ้นมาเนาะแล้วจริงๆนี่เรื่องของการเสริมหน้าผากนี่คือมีอยู่ในใจเรานานหรือยัง
ใช่ ดูมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
สักพักหนึ่งแล้วมีหลายคลินิกที่อยู่ในใจไหมเท่าที่ดูก่อนหน้านี้ก่อนจะมาเจอ Banana Clinic
ใช่ ใช่ค่ะก็มีอยู่สองคลินิก
สองคลินิกอยู่แถวไหนครับอยู่กรุงเทพไหมหรือว่าอยู่แถวนครปฐม
ใช่ แถวกรุงเทพ แถวกรุงเทพ
แถวกรุงเทพเนาะแล้ว เคยคิดอยากจะไปฉีดหรือว่าไปเติมฟิลเลอร์ไขมันอะไรที่บริเวณหน้าผากด้วยไหม
ไม่ค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือก มาเสริมด้วยเพจเลย
ก็คือว่าอยากให้มันละมุนขึ้น
ถาวรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เลือกมาเป็นรูปแบบของการเสริมเพจซิลิโคนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้พี่เห็นชัดเลยนะครับถ้ามองหน้าตรงจะเห็นเรามีโหนกคิ้วที่สูงพอสมควรเนาะทำให้เราไม่ค่อย มั่นใจตัวเองเนาะมันไม่ค่อยหวานใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยเลือกมารับบริการเสริมหน้าผาก แล้วรู้จักกับทาง Banana Clinic จากเพจที่มันเด้งไปเตือนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้วเข้ามาดูรีวิวนานไหมครับกว่าจะตัดสินใจ
ก็ดูประมาณสองเคสแล้วก็โทรจองเลยค่ะ
สองเคส คือดูใน YouTube หรือว่าดูใน
ดูในหน้าเพจอะค่ะ
หน้าโพสต์ที่ว่าโพสต์ไว้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกมารับบริการที่ Banana Clinic ครับ
เขาเห็นว่ามีโปรโมชั่นแล้วก็ ของแถมหลายอย่างแบบใช่
แล้วที่อื่นเขาเป็นไงอ่ะเก็บเพิ่มตลอด
ก็ ใช่
<laughs> แต่ที่นี่
ก็อาจจะสูงกว่านิดนึง ใช่
เป็นที่ราคาด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็โปรโมชั่นของที่นี่ก็แถมให้ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็มีฉีดยาลดบวมให้ด้วยเนาะแล้วก็มีกรโหนกคิ้วให้ฟรีด้วยนะครับตอนนี้ทาง
ใช่ ใช่
Banana Clinic จัดโปรโมชั่นรับเคสรีวิวนะครับเสริมหน้าผากใหม่อยู่ที่ 17,900 นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นงานแก้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม 3,000 บาทนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่เสริมซิลิโคนด้วยเพจเนาะ วันนี้คือแล้วมีไซส์ที่อยากได้ในใจไหมครับน้องนัทอยากได้ไซส์ประมาณไหน
เดี๋ยวให้คุณหมอดูค่ะ
ให้คุณหมอช่วยออกแบบให้แล้วจริงๆในใจเราอยากได้
ใช่ค่ะ
แบบไหนครับแบบ
อยากให้มันละมุนแล้วก็ดู
ให้โหนกคิ้วตรงนี้มันหายไป
ใช่ใช่ค่ะ
และให้หน้าหวานขึ้นอะไรประมาณนี้โอเค
หน้าหวานขึ้น
แล้ว ตรงนี้คือ มีอะไรอยากบอกเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่รับบริการเสริมหน้าผากบ้าง ทำไมเราถึงตัดสินใจมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ลองดูรีวิวที่นี่แล้วก็ ตอนนี้โปรโมชั่นกำลังราคาก็โอเคค่ะ
ราคาไม่แพงด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
โอเคก็อย่างเราก็ไม่จำเป็นต้องไปหล่อก็ได้เนาะอยากได้แบบสำเร็จรูปเราก็มีให้เลือกหลายไซส์อยู่แล้วนะครับก็สำหรับเคสที่กำลังมองหาก็เชิญมารับบริการที่ Banana Clinic ได้เลยนะครับตอนนี้ Banana Clinic อยู่ที่ถนนเกษตรถนนนวมินทร์นะครับ ปากซอยนวมินทร์92ถึง94นะครับอยู่ริมถนนเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูน้องนัทหลังจากรับบริการเสริมหน้าผากแล้วนะครับจะดูหวานละมุน แค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยโอเคงั้นฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับตอนนี้ใคร เอาเป็นว่าใครดูโพสต์นี้อยู่นะครับแล้วถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยก็ ทักมานะครับเดี๋ยวทางคลินิกก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับโอเคขอบคุณครับ